สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรานักขับลำนำและ master แห่งปราสาท Movies Dinner จะขอพาเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศจากโลกภาพยนตร์และก็ซีรีส์ไปเข้าสู่โลกของอาหารกันบ้างนะคะ โดยในวันนี้พวกเราจะขอมาเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์อาหารที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ English Breakfast อาหารเช้าแบบอังกฤษที่เรามักจะพบเห็นในโลกภาพยนตร์อยู่บ่อยๆ ค่ะ และต้องบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พวกเรา Movies Dinner เนี่ยอยากจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็ถือโอกาสนี้เปิด playlist History ไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์อาหารเช้าแบบอังกฤษ English Breakfast กันเลยค่ะ อาหารเช้าถือเป็นมื้อที่สำคัญของวันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในหลายๆ วัฒนธรรม ทั้งไทยและก็ต่างประเทศ ต่างก็ให้ความสำคัญกับมื้อเช้านี้มาอย่างยาวนาน เพราะมันเป็นมื้อแรกก่อนที่เราจะออกไปใช้ชีวิต เป็นมื้อเสริมพลังที่สำคัญก่อนไปต่อสู้กับงานหนักในวันนั้นๆ และหนึ่งในวัฒนธรรมอาหารเช้าที่เรามักจะคุ้นตาใน pop culture ต่างๆ ก็คงหนีไม่พ้น English Breakfast อันเป็นอาหารเช้าต้นแบบของวัฒนธรรมอาหารเช้ามื้อหนักที่รู้จักกันไปทั่วโลก ขนมปังแผ่น ไข่ดาวไม่สุก พุดดิ้งเลือดชิ้นหนา ถั่วอบซอส เห็ดดอกอวบ มะเขือเทศ ไส้กรอก และเบคอนกรอบๆ ภาพอาหารเหล่านี้คือภาพจำที่สะท้อนในสื่อต่างๆ ทั้งภาพยนตร์ วิดีโอเกม หรือแม้แต่ในงานศิลปะ จนเริ่มมีอิทธิพลและกลายเป็นมื้อเช้าในอุดมคติของใครหลายๆคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เสิร์ฟบนโต๊ะอาหารเนี่ยนะคะ หากเรามองลงไปให้ลึกในรายละเอียด เราจะเห็นว่าอาหารแต่ละชิ้นบนจานของ English Breakfast เนี่ย มันจะสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนได้อย่างดีเลยค่ะ จริงๆแล้ว English Breakfast มีประวัติศาสตร์ยาวนานย้อนไปถึงยุคโบราณโน่นเลยนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมการกินของคนอังกฤษเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แล้วก็ระดับของชนชั้น อย่างไรก็ตามหลักฐานที่สืบได้เกี่ยวกับ English Breakfast ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้อาจเริ่มขึ้นในประเทศอังกฤษเมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ ก่อนหน้านี้อาหารเช้าของคนอังกฤษอาจเป็นอาหารเช้ามื้อง่ายๆ อย่างขนมปัง โจ๊กธัญพืช เนื้อปลาจากแม่น้ำ และอาหารที่เหลือจากมื้อเย็นของวันก่อนหน้า ยกเว้นชนชั้นสูงอย่างพวกขุนนางที่จะกินเนื้อสัตว์และก็อาหารปรุงรสประเภทอื่นๆ ซึ่งการเกิดขึ้นของอาหารเช้าแบบอังกฤษถือเป็นการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของคนในยุคนั้นเลยค่ะ และถ้าเรามองลงไปที่ตัววัตถุดิบอาหาร เราจะมองเห็นถึงความน่าจะเป็นของต้นกำเนิดอาหารในเรื่องนี้เลยค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เนื้อสัตว์ ขนมปัง และธัญพืช มันเกิดขึ้นจากชนชั้นกลางที่ต้องการจะกินอาหารซึ่งให้พลังงานเต็มที่ในมื้อเช้า และอาหารเหล่านั้นต้องประกอบขึ้นด้วยวัตถุดิบที่พวกเขามีอยู่แล้ว หรือวัตถุดิบที่หามาได้ง่าย จึงมีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจว่าชาวไร่หรือคนที่ทำฟาร์มจะมีโอกาสเข้าถึงอาหารเช้าแบบอังกฤษพวกนี้เป็นกลุ่มแรก เนื่องจากอาหารเหล่านี้คือวัตถุดิบที่อยู่ในฟาร์มล้วนๆค่ะ โดยมันเริ่มจากเนื้อสัตว์ที่เป็นส่วนประกอบหลักค่ะ และเนื้อสัตว์สำคัญในยุคนั้นมีสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมมาก เพราะมันเลี้ยงง่าย ตายยาก กินอาหารได้แทบทุกอย่าง แถมยังเนื้อเยอะ และก็อร่อยอีกด้วย เพื่อนๆทายกันถูกไหมคะ ว่าคือเนื้ออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ เนื้อหมู ในหนังสือ A History of the British Pig ได้ระบุว่า หมูเดินหากินอยู่ในอังกฤษมาตั้งแต่สมัย Anglo-Saxons พวกมันคุ้ยเขี่ยหาลูกโอ๊กกินอาหารทุกอย่างจนตัวอ้วนกลม และอดทนกับทุกสภาพอากาศ จากนั้นชาวอังกฤษในยุคแรกก็เริ่มเลี้ยงเจ้าสัตว์ตัวอ้วนนี้เอาไว้ในฟาร์ม แรกๆมันเป็นเหมือนเครื่องกำจัดขยะประจำบ้าน เพราะกินเศษอาหารทุกอย่าง จนตัวมันเองได้กลายเป็นอาหารในที่สุด ชาวไร่หลายๆคนในอังกฤษเลี้ยงหมูไว้เป็นอาหาร และเมื่อถึงฤดูหนาว บางครั้งชาวไร่ก็จะไม่ลำบากหาเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ค่ะ พวกเขาจะเชือดมันไปเลย และถนอมเนื้อเอาไว้สำหรับกินได้นานๆ หากว่ามีหลายตัว เนื้อหมูมีไขมันมาก จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาถนอมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นใส่เกลือ ตากแห้ง รมควัน ยิ่งในสมัยที่โลกกว้างขึ้น วิธีการถนอมอาหารก็ได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศมากยิ่งขึ้น จึงทำให้การถนอมเนื้อหมูนั้นทำได้อร่อยกว่าที่เคย และเพราะแบบนี้เองค่ะ มันจึงเกิดขึ้นเป็นอาหารรสอร่อย อย่างแฮม เบคอน หมูแห้ง ไส้กรอก หมูเค็ม หมูรมควัน มันเป็นการนำเนื้อหมูมาถนอมไว้ ด้วยภูมิปัญญาของชาวไร่ในพื้นที่ต่างๆ ใครอยู่ใกล้ทะเลก็ใส่เกลือในหมู ใครอยู่ใกล้ป่าใกล้เขาก็เผาไม้รมควัน ซึ่งกระบวนการต่างๆนี้เองทำให้อาหารเช้าแบบอังกฤษมีเนื้อหมูที่ถูกถนอมอาหารไว้เข้ามาเป็นหัวใจหลัก ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ชาวไร่อังกฤษเนี่ยยังมีเมนูแปลกอีกอย่างหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นเพราะอยากจะใช้ประโยชน์จากหมูให้ได้ทุกส่วน นั่นก็คือ Black Pudding หรือว่าพุดดิ้งเลือด ไส้กรอกสีดำชิ้นหนาที่ทำจากเลือดหมูผสมกับธัญพืช และเมื่อมีเนื้อพวกนี้เก็บไว้เยอะจากการถนอมอาหาร ก็นำมาปรุงและรับประทานกันในมื้อเช้าค่ะ ไส้กรอก พุดดิ้งเลือด เบคอน ที่ได้จากหมู ไข่ดาว ที่ได้จากแม่ไก่ที่ออกไข่ทุกวัน ขนมปังที่ทำเองจากธัญพืชที่ปลูกไว้ และมะเขือเทศ เห็ด หรือพืชผักที่ขึ้นในไร่ นี่แหละค่ะ อาหารเช้าเหล่านี้กำเนิดในไร่ในฟาร์ม จากความจำเป็นโดยแท้ ทีนี้ส่วนที่แปลกหน่อยก็คงจะหนีไม่พ้นถั่วอบซอสค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเจ้าถั่วอบซอสเนี่ย ดั้งเดิมมันไม่มีในอาหารเช้าแบบอังกฤษนะคะ แต่เรากลับเห็นมันประจำเลยในเมนูนี้ และในส่วนตรงนี้ก็มีข้อสังเกตค่ะ ว่าเจ้าถั่วอบซอสเนี่ย มันอาจจะเริ่มมาจากพวกทหารอเมริกันที่เข้ามาประจำการในอังกฤษ ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาได้พกอาหารกระป๋องที่เก็บได้นานเข้ามาด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือถั่วกระป๋องที่พวกเขานิยมกินกันมาตั้งแต่ในยุคคาวบอย และเมื่อพวกเขานำถั่วกระป๋องอบซอสแสนอร่อยนี้เข้ามา พวกเขาก็ประกอบมันขึ้นเป็นอาหารง่ายๆ จนในที่สุดพวกเขาก็เทถั่วกระป๋องลงในอาหารเช้าแบบอังกฤษ ซึ่งมันก็ดันอร่อยจนได้รับความนิยมในยุคต่อมา และด้วยเหตุผลที่ว่าถั่วกระป๋องนั้นหาง่าย ราคาถูก รสชาติดี และเข้ากันได้กับบรรดาเนื้อสัตว์และไข่ในเมนูนี้ รวมทั้งช่วยเข้ามาตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ ทำให้ถั่วอบเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นในอาหารเช้าแบบอังกฤษมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันอาหารเช้าแบบอังกฤษนั้นก็ไม่ได้ตายตัวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปตามกาลเวลาเรื่อยๆ แต่ก็ยังคงมีจุดเด่นเป็นความที่เป็นอาหารมื้อเช้าที่หนักท้อง และประกอบด้วยเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส่วนประกอบที่นิยมกันจริงๆ ก็จะประกอบไปด้วย sausages หรือว่าไส้กรอก ไส้กรอกแบบอังกฤษ ผสมเครื่องเทศ อาหารหลักรสชาติดี เคี้ยวกรุบ ทอดในน้ำมันเบคอน หรือย่างเกรียมๆ หอมๆ Black Bacon หรือว่าเบคอนเนื้อสันนอก เบคอนอันนี้ไม่ใช่เบคอนที่เป็นหมูสามชั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเบคอนส่วนที่เป็นเนื้อหมูสันนอก ที่เหมือนกับสเต็กหั่นบางๆ eggs หรือว่าไข่ ไข่ดาวทอดน้ำมัน ปรุงด้วยพริกไทยให้สุกพอดี tomatoes หรือมะเขือเทศ จะทอดหรือย่างไฟเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับมื้อเช้า ก็เป็นเครื่องเคียงที่รสชาติดี Mushrooms หรือเห็ด นำมาผัดและปรุงรสด้วยเกลือจนกลายเป็นสีน้ำตาล พร้อมเสิร์ฟในจาน Beans หรือถั่ว ถั่วกระป๋องอบซอสมะเขือเทศ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย และสมุนไพรเล็กน้อย Toast หรือขนมปังปิ้ง ขนมปังอบใหม่ ทาเนยหอมฉุย หรือขนมปังเก่า ทอดในน้ำมันเบคอนกรอบๆ และ Black Pudding หรือพุดดิ้งเลือด ไส้กรอกเลือดแบบอังกฤษชิ้นหนา ทำจากเลือดหมูผสมธัญพืช ทอดเกรียมๆก่อนที่จะเสิร์ฟ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของ English Breakfast ซึ่งเป็นเมนูที่คนไทยเราก็ชอบนำมาเสิร์ฟตามโรงแรม หรือทำกินกันที่บ้าน และบางทีก็ดัดแปลงเป็น American Breakfast ในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็มีการนำเสนอภาพของอาหารเช้าแบบอังกฤษมาให้เราได้เห็นกัน และหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Darkest Hour ซึ่งได้นำเสนอภาพของอาหารเช้าแบบอังกฤษจัดเต็มของวินสตันเชอร์ชิลและให้รายละเอียดเอาไว้ได้ดีมาก ๆ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามันยังไม่มีถั่วอบซอสค่ะ เพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวประวัติศาสตร์อาหารเช้าแบบอังกฤษ English Breakfast แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบทานอาหารเช้าแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ขอขอบคุณคุณมาร์คัส แลนิสเตอร์และคุณแพลมทอรินนันนัมสำหรับ Super Thanks จากคลิปเอกอนผู้พิชิต Aegon the Conqueror รวมไปถึงขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็support พวกเราเสมอมา และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งผ่านมาเจอช่อง Movies Dinner ของเราเนี่ย ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ